ค่ะ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่นะคะ สวัสดี FC แฟนคลับทางช่องภูผาชาแนลทุกๆท่านนะคะเนาะค่ะ มาเจอกันในคลิปนี้ค่ะ คุณพ่อคุณแม่ อาจจะบาเดินทางมาอยู่ที่วัดปูหาเกาซีนะคะ ซึ่งลงในทางชุดเหล็กล่างกันไปแล้ว คุณพ่อคุณแม่นะคะกระถามหานะคะ คอมเมนต์กันหลายนะคะ อยากให้ปูวิเคราะห์แนวทางนะคะ ชุดเหล็กบนให้แน่นะคะ คัดให้เหลือเน้นๆหน่อยๆสำหรับผู้งบหน่อยแน่นะคะ อาสิเป็นตัวใดรองมาติดตามรับชมกันเข้ามาแล้วนะคะ ฝากกดติดตามนะคะ กดไลค์กดแชร์นะคะ เป็นกำลังแรงใจให้กับทางช่องนะคะ ที่สำคัญนะคะ อย่าลืมนะคะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะสิได้บ่พลาดข่าวสารแนวทางจากทางช่องนะคะเนาะเอาค่ะ เพื่อบ่เป็นการเสียเวลานะคะ มาติดตามรับชมคลิปน้ำกันได้เลยค่ะ
นมัสการครับปู
การนมัสการค่ะปู
เอาชุดบนบ่บัดนี้
ชุดคัดบนครับปูมือนี้
ค่ะ ชุดชุดล่างได้แล้วปูเอสเอสซีถามหา ว่าอยากให้ปูวิเคราะห์หวยแนวทางชุดเหล็กบนให้ฟังแนวว่าสั่น
ครับ
เหล็กล่างละเอียดแล้วว่าสั่นอยากได้ชุดเหล็ก
บนชุดคัด
บนค่ะ
ยังอยู่คงเดิมตัวเก่าตัวเดิม
แต่ว่าสิหน่อยก็เก่ามันมาปูมือนี้
อืมตัวเก่า
อ่าครับมาเบิ่งน้ำกันอ่ากลางเว้นฮ้อนเด้อ FC แต่ว่ายามมื้อเช้าเพิ่นหนาวทั้งเมืองสกลกลางคืนก็ลมเที่ยงกับบ่ายมาเพิ่นฮ้อนเนาะปู่
อ่าปูกำลังเบิ่งตำราอยู่เด้อ
นะ
FC เด้อใจเย็นๆ
ครบ ครบบนเฮาอันใดเนาะ
ค่ะ จัดลงรถปู ปูสิให้ตัวใดก็เอาลงรถค่ะ
ครบครบบนเอาลงคือเก่าล่ะปู่ให้ FC เพื่อ FC เพิ่นลืมไหมปู่
ใช้สูตรเก่านี่ใส่ละเขียนไว้หลายหม้อง
ปูหาก็เด้อหา FC ปูกำลังเปิดสูตรปูอยู่ ปูเขียนไว้หลายเล่ม
ครับ เพราะว่าคัมภีร์ปู่หลายหัวหลายเล่ม
หาบ่เห็นซ้ำบ่ปู
บ่
<laughs>
บ่เห็นก็บ่เอาก็ได้ มันบ่เป็นหยังดอก
เอาให้เพิ่นไปเบิ่งในคลิปเก่าก็ได้เนาะปูเนาะปูเปิดหาบ่เห็นว่าลงให้ไปแล้ว
เพราะว่าอั่น คนเฮ็ดหวยก็บ่ได้เฮ็ดแบบอั่นมีเอกลักษณ์หยังไว้เนาะก็เฮ็ดก่อนบ่ได้หยังดอก
ค่ะเอาเลขติดบนเลยค่ะปูอ่ะ FC ปูหา เปิดหาบ่เห็นเนาะมันสิสาปูว่า เอาเลขติดบนไปเลยนะคะ แล้วก็เลขวิ่งค่ะ ผู้ใดอยากได้มาครบบนให้ไปเบิ่งคลิปย้อนหลังเด้อค่ะ เด้อลงให้ไปแล้วมาครบบนนะคะ
อยู่คือเก่านี่แหละอยู่นี่
ศูนย์หนึ่งสอง
นี่จับคู่ให้
ค่ะ
งามคักเลขหนึ่ง
มักหนึ่งติปู
ใจก็มักเลขสองพู้นแหละแต่มันชนหนึ่งมัน
เอา
มันเป็นสูตรมันนั่นน่ะ
คือวางสันปู
หนึ่งชนหลายสูตรบ่ปู่
เออ เอา
ปูปูปูเรียกเอาตัวชนบ่เลือกเอาตัวเจ้าของมัก
เทียบตัว บ่แหล้วมันมันบ่ใจมักมันบ่คือจั่งตำราเดะบ่คือสูตรเดะ
อืมว่าคือตัวมันชนได้เนาะปู
เออ
ถ้าชนนี่ออกรถเนาะปูเนาะ
มันสิเป็นจั่งซั้นน่ะนะก็สิ
ค่ะก็เลือกเอา
แต่ก็สิกันไว้คือเก่าล่ะ
คันเลือกเอาตัวมักนี่มันสิผ่านบ่ปู
อืม มันสิบ่นั่นมันก็ตามตำรามันนี่ล่ะ
เอาตามตำราตามสูตรมันเนาะปูเนาะ
อืม ตามสูตรมัน
ได้ยินปู่เว้าอยู่คลิปปู่ในคลิปล่างเพราะว่าปู่ว่าหนึ่งมาแห้งอาจสิไปอยู่บนติปู่
เพราะว่าสูตรบนมันมีมันวิ่งหนึ่งอะนะ
ครับอืม
นี่จับคู่ให้แล้วสูตรเลยสิแถมเลขสามตัวนำอยู่ดอก
โอ้หมายความว่าแนวทางบนนี่อยู่ต่ำตัวนี่ปู่งวดนี้เนาะ
ปูหนูลืม FC เพิ่นคอมเมนต์ขอเลขหลักร้อยเพราะว่างวดที่แล้วเลขหลักร้อยปูเขา
หลักร้อยมันมีสามตัว
เขียนลงให้ FC เลยค่ะปูค่ะให้เดี๋ยวให้ปูจับปูให้ก่อนเด้อค่ะ
สิเขียนให้อยู่
เด้อ FC เพราะว่าใช่ปากอะพอดีปูเอาเรื่องเลขสามตัวก็นึกได้นะคะเนาะนึกได้ว่า
อืม
FC ขอเพราะว่างวดที่แล้วปูให้หากับหากับหนึ่งบ่ปู
นี่ หากับหนึ่งว่าบ่ลงให้
หากับหนึ่ง นะคะ ลงอยู่ดิปู
ลงอยู่บ่
ลงอยู่ค่ะ
แม่นบ่วันบ่เห็นบ่เห็น
เดี๋ยวหาเดี๋ยวหาชุดบ่ปู่
ลงอัน ลงโพสต์วิดีโอสั่นไหมปู
บ่หลักสองมันสิเป็นตัวหนึ่งสิให้มันสิมีอยู่สองสี่
สองสี่
หือ สองสี่พอตกกันมันนั่นแหละมันสิมาเลขกัน
อืมถ้าหนึ่งบ่มาสิเป็นสองสี่นี่บ่ปู
อือสองสี่
ค่ะ
สองเก้าแต่ก็สิให้รูดหลักหนึ่งนี่ล่ะแต่นี่กันไว้ซื่อ
คือบอกง่ายๆตัวเด่นนี่ซื้อติดหนึ่งเลยบน
ติดหนึ่ง
ค่ะ
สองสี่สองเก้าถ้าสรุปแล้วก็เป็นตัวกัน
ก็สิมีเท่านั้นแหละตกกันพวกตกกันมันฟ้าสองมา มันมีเท่านี้เลข
อืมครับ
คันเก้าเดี๋ยวเขาดังๆมาสูตรเราก็มีเก้าอยู่แล้ว มันสิเป็นสิบเก้าโลดมันสิบ่กล้าเป็นตัวอื่นไป
ค่ะ
อื
มีเท่านี้
ม
สามคู่นี้สำหรับนั่น
ครับก็คือหนึ่งสี่หนึ่งห้าหนึ่งหกหนึ่ง
อืม
เป็นตั้งใจนี่คือ
เจ็ดหนึ่งเก้า
รูดหลักนี่นะ
ค่ะ
ต้น มันสิมีเท่านี้
ค่ะคือสายหลุดเนาะหันสายหลุดสายวิ่งหนึ่งตัวเดียวเลย
หนึ่งตัวเดียว
ค่ะ
หลักร้อยมันมีอยู่สามตัว
ค่ะ อ่า หลักร้อย
จับเอา
หลักร้อยมีสามตัว สองหกสองหกเจ็ด
สองหกเจ็ด
หลักร้อยด้วยค่ะเด้อสองหกเจ็ด
แต่ว่าหลักเจ็ดมันมีอยู่ เพราะว่าอั่นหลาน ที่เขาอยู่กรุงเทพเขาอยู่แถวชลบุรีที่เขาไปขายของอยู่ใกล้นั่นเขาว่าเลข เขาเขามาเจ็ดงวด
เจ็ดงวด
มาเป็นหลักร้อย เป็นหลักเจ็ด
หลักร้อยอย่างเดียวบ่ปู
เป็นหลักเจ็ดหลักร้อยอย่างเดียว
อืม
เขาว่าเขามาในงวดที่เจ็ดนี่
งวดนี้งวดที่เจ็ด
เขาวิ่งมาตัวเดียวให้ แต่เขาบ่เป็นคนมักเล่นเพราะแต่ใด
อ๋อ
แต่เขามีสายของเขา
ค่ะ แต่แต่ว่ามีสายมาเพราะว่าได้มาเจ็ดงวด
อืมสายมา นี่งวดที่เจ็ด
งวดนี้งวดที่เจ็ดถือถือมาหกงวด
อืม ถือว่าหกงวด
อ๋อแต่ว่าบ่ไปหลักสิบหลักหน่วยบ่ปู
แต่บ่ มันสิมันมันมามาเก้ามันก็เป็นเก้ามาเก้าเก้าศูนย์เมื่อนั้นมาหามันก็หาหยังมาเจ็ดก็เจ็ดห้าเจ็ดนั่นเด้
อืม
เจ็ดห้าเจ็ด
อืม
มันได้มาถึงหลักร้อยหลักหน่วยแต่ส่วนมากไล่มามันเว้าแค่ฟังแค่สามงวด
ครับ
มันว่าเขามาหลักร้อย มันเลยว่าถ้าวิ่งนี่เอาไปใส่หลักร้อยโลดมาจั่งซี้
โอ้
เขาบอกนะ
ของเพิ่นมาเป็นหลักร้อย แต่ว่าก็มีไปหลักสิบนำอยู่
อืม แต่ว่าเลขสูตรทั้งหมดมันเป็นเลขคู่บัดนี้
เลขสูตรเราเป็นเลขคู่
ก็เลยสิจับเลขสองนี่เป็นตัวเด่น
เด่นหลักร้อยคือเด่นสอง
อืม เป็นสอง
สองหนึ่งสี่สองหนึ่งห้าสองหนึ่งหก
บัดนี้คันเลขเข้ามานี่จับเอาเจ็ดใส่นี่เจ็ดหนึ่งสี่เจ็ดห้าเจ็ดหกนี่อีกตัวหนึ่งฟังฟัง
เอาไปเบิ่ง
ฟังไปเบิ่งว่าค่ามันแม่น
แต่ว่ามันก็ตรงกับสูตร
ตรงกับสูตร สูตรเรามันมีอยู่สามตัวนี้
สองหกเจ็ด
อืม
อืมบัดสูตรนั้นเลขคู่คี่มันเป็นเลขคู่ มันบ่เข้าเลขสูตรของบัด
อืมมันบ่เข้าเจ็ดมันเข้าแต่สองกับหก
เขาได้สองกับหก
ครับ
ค่ะ
ปัญหามันนั่นน่ะ
อ๋อเอาปูคือว่าสิให้สุดสามตัวนำจากสุดอยู่
เอาก็จับเลยนี่อันก็จับให้จับให้ตัวนี้
เอาเอาตัวที่ปูมักมักคัดให้ของขวัญ FC นี่ล่ะ
มาให้ติ
ครับเอาลงหันละปู
ตอนรับปีใหม่ชุดสามตัว
สองหนึ่งสี่สองหนึ่งห้า
นี่ตัวนี้คันรถตัว
ให้สองหาง
สองหาง
แล้วมันมาปู
เดี๋ยวปู
นี่ตัวนี้แหละ
โอ
เสียง้ ลองเบิ่งถ้ามันนั่น
ก็สองหนึ่งหากับงานเด้เนาะปูเนาะสองหนึ่งหาสองหนึ่งสี่ถ้าบ่มัก
งาม
FC บ่มักเลขหลักร้อย เลขสองมักหกก็ได้
คันบ่มัก นี่ล่ะ
เพราะว่ามันของสูตรของปูนี่มีสองหกเจ็ด
เอาครับเตรียมแคปหน้าจอ
แล้ว
แต่สูตร
สิอวยให้ FC แคปหน้าจอเด้อปู
เลข นั่นเขา เขาว่าเลขเจ็ดมาเจ็ดตัวเดียว
อืม เลขมีที่มา
เลขมีที่มาน่ะสำเลขมีที่มานั่นล่ะ
ค่ะ
เขาว่ามาเจ็ดตัวเดียว
ค่ะ
เขาเป็นหลักร้อย แต่ว่ามันมาหลักหน่วยจะเป็นสิบเจ็ดของเรานี่ก็เป็น
อื ม
แต่สูตรมันปูมันเลขส้นมันส้นหลัก
คัน
อ่ะ
หน่วยส้น
FC แคปหน้าจอ
สี่ห้าเก้า
นะครับ ปูแคป
มีตัวนี้
ปูเขียนได้แล้วนะครับ นี่เป็นชุดบนวิเคราะห์ชุดบนให้นะครับ หลังจากเข้าได้ชุดวิเคราะห์ล่างไปแล้วอ่าเมื่อวานนี้นะครับเมื่อนี้มาวิเคราะห์ชุดบนอาติดบนครับ 012 นะครับ ผู้เด่นไปที่หนึ่งจับคู่ครับมี 14 15 16 17 19 24 29 นั่นเป็นตัวกันนะครับ 24 29 เป็นตัวกัน ปูเด่นครับสามชุดเลย ก็คือหนึ่งสี่หนึ่งห้าหนึ่งเก้าลักลอยปูยืนสองหกเจ็ดเป็นลักลอยนะครับแล้วก็ชุดสามตัวครับ มีสองหนึ่งสี่สองหนึ่งห้าแค่นั้นนะครับ FC ชุดสามตัวอ่าแคปหน้าจอเป็นแนวท่าน
งามๆ
งามเนาะปูเนาะงามอยู่
มักตัวนี้นี่
มันมันใจอยู่บ่ปูกันนี่ได้เฮบ่ปู
มั่นใจมากมัก 215
มักสองหนึ่งห้า
เพราะว่าบ่มักอัน14ก็ส้นหลายสูตรกัน14แต่ว่าบ่มัก
บ่มัก
เพราะว่ามักได้15อืม
อืมส้นหลายสูตรแต่ว่าเห็นบ่มัก
มันงาม คัน14บ่มาก็2มาเป็น24จังซี้นะ24 25 จังซี้นะ
อืม ค่ะ
25ก็งาม
อืม
อ่าพิจารณาเบิ่งแคปหน้าจอไว้เด้อค่ะ
แต่จับให้ส่ำนี้
ครับปูแต่จับหลายมันสิหลายเนาะปูเนาะ
คัดแล้วเนาะปูเนาะเน้นแล้ว
ครับแล้ว
ปูว่ามั่นใจคือเก่านะคะได้ยินจากปากปูแล้ว FC
ตามธรรมดาที่แรกว่า มันสิจับอยู่เลขอยู่ มันสิมี04 05 14 15 24 25มันเลขหกคู่
โอ
ค่ะ
เดิมทีมัน แต่ว่าเลขเก้ามันสูตรนี่มันมันมันมาแรงเดะ
้ ครับปู
อืมค่ะ
ใส่ละมันตามมันสูตรที่ไว้เผลอๆมาบนมาล่างเก้านั่นน่ะคันมาเก้าคันบ่มาคือบ่มาเลย
ครับ อ่าชัดเจนนะครับ FC
ขามาคือมาเลยมาปูอ่ะปูว่าทำเก่ามากคือมาเลยนะคะ เนาะ
ครับอ่าสุดท้ายนี้ก็ขอกราบขอบคุณขอบคุณปูครับที่แบ่งปันแนวทาง
มันก็มาสูตรของเราคือเก่าล่ะเลขเลขเก้ามีติดติดทั้งบนทั้งล่าง
ครับให้ FC ทางช่องได้มีโชคมีลาภกัน
ค่ะ
สาธุครับปู
สาธุค่ะ
หมานลงนะปู
หวานมันสิบ่หวานสูตรบ่พลาด
บ่ผาดสิปู
อืมบ่พลาดดอก
ครับ.